ดน3ไปอยู่ได้ปีก็ตัดสินเลย
อยู่นานไหมฮะตั้งแต่วันที่เราเข้าไปวันแรกจนกว่าจะตัดสินนี่กี่เดือนกี่ปีฮะ
คดีแรกไม่ถึงปีสืบไว้ด้วยเพราะว่าเขาเร่งคดีก็ตัดสินมาคดีแรกตลอดชีวิตยังไม่พัก
คดีแรกนะฮะตลอดชีวิต
ครับ ครับ
เขาพิพากษามาตลอดชีวิตก็คือจบเลยยังไม่มี
ยังครับชั้นต้นครับ
ชั้นต้นใช่ไหมฮะ
ผมสู้ยันฎีกาทุกคดี
เป็นไงฮะความรู้สึกแรกของคดีแรกที่บังได้ยินคำพิพากษาในวันนั้น
มันคิดอะไรไม่ถูกว่า
ครับ
กูคงไม่ได้ออกคุกเลยคงอยู่แม่งกันตาย
คิดอย่างนี้เลยนะ
คิดเลยครับครับแล้วกลับมาถึงก็เรือนจำก็ต้องมาเปลี่ยนใส่ตัวนี่17
อ่ะ
มิลตัวใหญ่
อืม
แค่ตลอดก็จะบ้ามันเจอตัวใหญ่ไง
นะ แค่ตัดสินนะวันตัดคือลงจากบัลลังก์มาก็จะ
ครับ
รั่วอยู่แล้วนะพอกลับมาเปลี่ยนเส้นเปลี่ยนโซ่ผมอีก
ครับ
ทีนี้เข้าไปก็อยู่อีก
ก็นอนที่พิเศษคืนหนึ่งเช้าเขาส่งเราไปบางขวางไปโทษสูงในจำโทษสูง
ทั้งที่ยังเหลืออีกตั้ง3คดีและยังไม่ตัดสินถูกไหม
ใช่ใช่